มากับแจ๊สเข้าใหม่อีกแล้วค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวแจ๊ส หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ใครอยากได้รีบติดต่อมาเลยนะคะบอกได้เลยแจ๊สมาไวไปไวมากรถอาจจะสกปรกนิดนึงนะพี่นะคะเพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่รถเข้ามาปุ๊บมี่เอามาถ่ายให้พี่ๆดูปั๊บเลยนะคะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะเราบอกเลยว่าคันนี้ประวัติศูนย์ไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนใครสนใจนะคะรีบติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะว่าด้านในเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะมีเอาตัวแจ๊สเข้าใหม่มาให้ดูสำหรับคันนี้นะคะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่รถเพิ่งเข้ามามี่ก็มาพี่ๆดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวแจ๊ส หนึ่งจุดห้า เอส นะคะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมี่พาไปดูเลขไมล์ตัวจริงของคันนี้ด้วยนะคะแล้วคันนี้นะคะได้กุญแจมาสองดอกค่ะกุญแจหลักดอกหนึ่งกุญแจสำรองดอกหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านหน้าได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะบอกเลยตัวไฟใส่กิ้งไม่มีติดเหลืองนะคะคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะทะเบียนงองูต่อเต่า สี่สองห้าเก้า นครราชสีมาพี่พี่ไม่ต้องกังวลเรื่องป้ายทะเบียนนะคะเพราะเดี๋ยวเรื่องป้ายทะเบียนนะคะจากนครราชสีมามี่จะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะแล้วคันนี้บอกเลยว่าภาษีพรบเดี๋ยวมี่จัดการให้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวล้อแม็กอาจจะสกปรกนิดนึงนะพี่หนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะคันนี้ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะคันนี้อยู่ในปียาง เดี๋ยวมี่ดูให้นะ นะคะอ่ะไม่มีบอกปียางไม่เป็นไรนะคะตัวล้อแม็กได้มาเป็นสีทองแบบนี้เลยนะคะพี่อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับด้านในตัวโช้คเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่เดี๋ยวมีปรับมุมกล้องให้ นะคะตัวโช้คด้านในได้มาเดิมๆแบบนี้เลยพี่แล้วแจ๊สนะคะหนูไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวแจ๊สหนูมีอีกหลายคันเลยค่ะพี่นะคะแล้วก็ตัวนี้นะพี่ตัวนี้ด้านข้างนะคะจะได้ไฟเลี้ยวมาตรงนี้ไฟเลี้ยวนะคะจะไม่อยู่ตรงนี้นะพี่นะ นะคะถ้าเป็นปียี่สิบไฟเลี้ยวจะไม่อยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้แทน นะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้แทนนะนะคะแล้วบอกได้เลยพี่คันนี้เป็นรถเข้าใหม่จริงๆนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สามนะคะสำหรับคิ้วกันสาดมีให้ทั้งหมดสี่ สี่ด้านครบเลยนะคะแล้วไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะคิ้วกันสาดเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะคะให้ดูตัวหัวน็อตกันก่อนเลยนะคะสำหรับหัวน็อตนะคะไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยนะคะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนะคะสำหรับด้านในตัวเบาะไม่ต้องกังวลนะคะเบาะสกปรกแบบนี้ไม่ต้องห่วงพี่หนูมีสปาตัวเบาะให้มีสปาภายในตัวรถให้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเดี๋ยวมีสปาเรื่องตัวรถตัวเบาะให้นะพี่นะไม่ต้องกังวลเลยนะคะบอกเลยพี่ๆจะได้สภาพเหมือนใหม่มาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยได้มาเป็นพวงมาลัยสามก้านเรียบร้อยนะคะตัวหน้าจอเชื่อมบลูทูธได้อะไรได้เรียบร้อยนะคะคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะมีทดสอบมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวเกียร์เข้าได้ปกติเครื่องไม่มีสะดุดนะพี่ นะคะไม่ว่าจะเป็นเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยนะคะไม่มีสะดุดแน่นอนรับประกันได้เลยนะคะสำหรับตัวสปอตเม็ดอาร์คนะคะคันนี้มีให้เห็นนะพี่นะ เดี๋ยวเช็คให้ดูเลย นะคะนี่เดี๋ยวมีให้ดูเลยนะคะตัวสปอตเม็ดอาร์คมีให้เห็นแบบนี้เลย นี่นะคะตัวสปอร์ตเมนอาร์คต้องเรียงสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ นะคะต้องขออภัยในความสกปรกของตัวรถด้วยนะคะพี่เป็นรถเข้าใหม่จริงๆนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพหรืออะไรเลยนะคะใครสนใจรีบติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สามเรื่องยางเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ นะคะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้อยู่แล้วด้านหลังตัวเบาะพับได้นะคะพี่อันนี้คือมีพับเบาะไว้นะคะอันนี้คือมีพับเบาะไว้นะ นะคะบอกเลยกว้างมากนี่หนูพับเบาะขึ้นแบบนี้นะคะใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลย นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางนะพี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางนะคะเรื่องยางเรื่องแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่ายของเหลวนะคะมีใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะต่อมานะคะตัวหัวน็อตนะพี่ไม่มีการขันไม่มีการไขหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย นะคะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยพี่ตัวหัวน็อตเดิมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวนี้นะคะก็เดิมๆแบบนี้เลยให้ดูตัวฝากระโปรงให้ดูตัวฝาท้าย นะคะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับด้านล่างนะคะแผ่นรองมีให้เรียบร้อยนะพี่นะ นะคะด้านล่างได้มาเป็นยางอะไหล่เรียบร้อยนะคะให้ดูได้เลยนะคะสำหรับตัวยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ตรงนี้ นะคะยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ ยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ตรงนี้เลยนะคะแม่แรงอะไรทุกอย่างมีให้ครบแบบนี้เลยด้านหลังมีไฟส่องให้ แล้วก็ด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดเรียบร้อยนะคะโลโก้ Honda มีให้นะคะเรียบร้อยแล้วโลโก้แจ๊สมีให้ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยพี่เพราะว่าแจ๊สมาไวไปไวมากนะคะ เดี๋ยวเรื่องยางเรื่องฟิล์มมี่เปลี่ยนให้แน่นอนพี่ไม่ต้องกังวลนะคะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งตัวรถโล่งๆแบบนี้เลย นะคะตัวเบาะจริงๆเอาลงมาได้นะพี่แต่ว่าอันนี้พอดีช่างเขา คิว ซี มานะคือ คิว ซี ตัวรถเข้าใหม่มีการเช็ครถเข้าใหม่ ประมาณนี้ค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าเครื่องยนต์ นะคะก็คือหนูอ่ะมีการ คิว ซี ตัวรถก่อนนะคะ คิว ซี ตัวรถเสร็จปุ๊บนะคะก็เดี๋ยวมีถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่างเขาจะเอาเข้าไทยพัดด้านหน้าฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวพอเข้าไทยพัดเอาเข้าอะไรปุ๊บนะคะก็คือจะเช็ครถหมดทุกจุดเลยนะคะว่ามีจุดไหนไม่ดีจุดไหนแย่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเปลี่ยนให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายพานเรื่องน้ำมันเครื่องเรื่องยางเรื่องทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวมีเปลี่ยนให้หมดนะคะฟิล์มมี่ก็เปลี่ยนให้นะพี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันเลย มาต่อที่หัวน็อตกันก่อนนะคะสำหรับหัวน็อตนะคะไม่มีการขันไม่มีการไขแบบนี้เลยนะพี่นะคะหัวน็อตด้านข้างแก้มมีให้เห็นแบบนี้เลยนะคะตัวเครื่องอาจจะสกปรกนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องกังวลเลยพี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูไปทำความสะอาดเอาไปทำอะไรเนี่ยบอกเลยตัวรถสะอาดมาก นะเรื่องแบตเตอรี่แบตไม่ดีแบตเสื่อมสภาพมีเปลี่ยนให้ สายพานทุกอย่างไม่ดีหนูเปลี่ยนให้นะคะ แต่ตัวรถรับประกันได้เลยไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำเดี๋ยวมี่พาไปดูวิธีดูรถจมน้ำคร่าวๆว่าดูกันยังไง ดูตรงไหนนะคะ บอกเลยวิธีนี้ใครก็ดูได้พี่นะคะมันเป็นวิธีที่ง่ายมาก ต่อมานะคะตัวฝากระโปรงนะคะพี่เดิมๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ให้ดูตัวกุญแจก่อน นะคะตัวกุญแจได้มาสองดอกแบบนี้เลยพี่ นะคะตัวแล้วตัวกุญแจพี่เขาใส่ <laughs> พี่เขาใส่กุญแจมาสวยมากนะคะ ตัวกุญแจได้มาสองดอกแบบนี้เลย พี่ๆเก็บไว้ดอกนึงนะคะ อีกดอกหนึ่งไว้เป็นกุญแจสำรองสำหรับพี่ๆนะคะ เก็บได้แบบนี้เลยนะ นะคะตัวกุญแจฮารุฮารามาก นะคะ เดี๋ยวไปดูที่ภายในตัวรถกันดีกว่า ด้านในนะคะมีสีมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ มีไฟด้านล่าง ต่อมานะคะหัวน็อตฝั่งคนขับค่ะพี่ ไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลย ต่อมามาดูวิธีดูรถจมน้ำดูยังไงนะคะพี่ดูที่ด้านใต้ได้เลยค่ะ ดูที่ด้านใต้ได้เลยอุ้ยเสียดายมันมีไฟตรงนี้เนี่ยถ้าตรงแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งมีสนิมนะคะแปลว่าตัวรถโดนจมน้ำมาแน่นอน นะคะ เดิมๆ เดี๋ยวมีนั่งภายในตัวรถสักครู่หนึ่ง นะคะพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะเรื่องตัวรถนะคะเดี๋ยวมีจัดการทำความสะอาดให้นะคะเดี๋ยวมาสตาร์ทตัวเครื่องเลยทีเดียวติด นะคะตัวเครื่องไม่มีสะดุดนะพี่นะ ดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหก โลนะคะเลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหก โลเท่านั้นนะคะราคาอยู่ประมาณ สี่แสน กว่า ราคายังไม่ออกนะพี่แต่ถ้าใครสนใจอยากได้จริงๆนะคะ inbox ทักหามี่ได้เลยเดี๋ยวมี่ขอราคาให้ เพราะว่ามันเป็นรถเข้าใหม่จริงๆพี่ราคายังไม่ออกเลยนะคะ แต่เลขไมล์น้อยจริงพี่เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคะเราบอกเลยแจ๊สมี่ไม่ได้มีสีเดียว สีขาวก็มีสีเทาแลมโบสีหายากสุดๆ หนูก็มีนะคะ ต่อมาตัวหน้าจอคันนี้นะคะ ได้มาเป็นตัวหน้าจอวิทยุนะคะสามารถเชื่อมบลูทูธได้อะไรได้นะพี่แอร์เย็นเพียงพอมีทดสอบมาให้แล้วนะคะ บอกเลยอันนี้ใหม่จริงพี่ยังไม่ได้แกะเลย นะคะสำหรับตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยพลาสติกยังอยู่นะคะซ้ายขวาพลาสติกอยู่ครบหมดเลยนะคะแอร์บอกเลยคันนี้แอร์เย็นเพียงพอนะคะ แล้วก็เกียร์เดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดู นะคะเกียร์เข้าได้ลื่นๆแบบนี้เลยพี่เบรกมือได้มาเป็นเบรกมือแบบดึงนะคะ กระจกนะพี่นะปรับได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจกออโต้หนึ่งบานอีกสามบานเป็นไฟฟ้านะคะโหมด eco car มีให้กันล้อลื่นล้อสะบัดมีให้เรียบร้อยนะคะใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะพี่นะ ภาษีพรบมีให้ครบค่ะพี่เอกสารเอกสารอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับตัวรถอยู่กับมี่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมี่จัดการให้นะนะคะวันนี้ใครที่สนใจนะคะเป็นตัวแจ๊ส หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้นะคะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ปี สองพันยี่สิบ นะคะใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะวันนี้มี่ขออนุญาตลงคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ